ครับ ก็ มาเสริมให้นะครับก็คือ คนที่เรียน Input ไปวันนี้นะครับผมก็มาเสริมส่วนที่เป็น Input ให้นี่ผมต่อ สวิตช์นะครับตัวสีเหลืองเข้าไปนะครับที่ขา 13 ของตัว ESP32 นะครับด้านขวามือของผมเนี่ยก็คือเป็น Telegram bot นะครับก็ถ้าผมกดสวิตช์เนี่ยมันจะส่งข้อมูลออกมา 3 ส่วนเลยนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกัน นะครับผมกดดูที่มือผมนะผมกดนะครับปุ๊บ นะครับก็จะส่งข้อความขึ้นมานะครับข้อความจาก ESP32 นะครับนะครับส่งรูปภาพมานะครับ ส่งเสียงเข้ามานะครับ ก็คืออันนี้มาส่ง3อันนะครับก็คือมันก็จะเด้งขึ้นมาดูที่เวลานะครับ 20 36 นะครับตรงกันนะครับข้างบนนี้ก็เป็น type text ธรรมดานะครับอันนี้เป็น image หรือว่า picture นะครับเราจะต้องเอารูปเนี่ยไปฝากไว้ก่อนเราดึง URL มานะครับดึง URL มาก็คล้ายๆของ Line เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็นเสียงนะครับลองดูผมต้องกดนะอันนี้มัน 8.5 เมกผมจะลองกด ครับ โอเคนะครับ น่าจะได้ยินเสียงนะครับเป็นเสียงเอฟเฟกต์เหมือนมนุษย์ต่างดาวนะครับที่จริงมันส่งวิดีโอได้ด้วยนะครับ ก็แถมไปครับ จะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยนะครับผมกำลังจะทำอะไรแน่ๆเลย นะครับตัวนี้ก็คือที่จะใช้เรียนนะครับ ตัวนี้ไฟแดงเนี่ยนะครับตัวที่จะใช้เรียนคอร์สหน้านะครับตัวนี้จะเป็นตัว control จาก Telegram นะครับก็ คอร์สต่อไปนะครับคอร์สต่อไป ขยับให้ดูนิดนึงก็ได้นะครับ อันนี้ก็คอร์สต่อไปเหมือนกันนะครับ Smart Watch นะครับ Smart Watch ก็คือใช้อ่านค่ามานะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นคอร์ส ของอาทิตย์หน้านะครับตัว อ่านออกซิเจนในเลือดนะครับ ตัว Smart Watch นี้ก็เดี๋ยวทำวิดีโอให้ดูนะครับ ก็เป็นคอร์สต่อไปนะครับมีของยังกองอยู่หลายอันนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือให้ดูนะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จนะครับก็คงจะได้เห็นว่าไอ้ตัวนี้ทำอะไรได้นะครับทำอะไรได้น่าจะมี3งานด้วยซ้ำไป ถ้าหนึ่งในนั้นก็คือแน่นอนสุดละดึงราคาทองคำนะ1 2ดึงราคาน้ำมัน3น่าจะเป็นดึงยอดวิวนะครับจาก YouTube มานะครับ ก็ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ